ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลบูแมนยูฟานไดค์ควงซาลาห์คืนหงส์สดกว่าเทนฮากเก้าอี้ร้อนไร้บรูโน่แบน ศึกแดงเดือดยกแรกของฤดูกาลและเป็นขบวนที่ 212 ในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลปัจจุบันนำจ่าฝูงเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอริตลอดกาลในอันดับ 6 บนช่องว่างห่างกัน 10 แต้มแถมเจอกันช่วงหลังแพ้ทางสุดๆนอกจากโดนยำ 7-0 ฤดูกาลที่แล้วย้อนรอยเยือนแอนฟิลด์ 8 นัดล่าสุดไม่ชนะและยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นปรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2566 ลิเวอร์พูลปะทะแมนยูไนเต็ดเวลา 23:30 น.ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามแอนฟิลด์ เช็คสภาพก่อนแข่งเจอเก้นคล็อปนายใหญ่หงแดงพร้อมเรียกผู้เล่นชุดใหญ่คืนตัวจริงหลังหมุนเวียนถึง 9 ตำแหน่งในเกมออกไปแพ้อูนิยงแซงชิวลัวส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกนำโดยกัปตันเฟอร์กิลฟานไดค์ท่านรองเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโมซาลาอลิสซอนเบเกอร์ที่ไม่ได้เดินทางไปเบลเยียมเมื่อกลางสัปดาห์แต่กระนั้นในรายอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เจลมาติบ เตียโก อาคันตารา ดิโอโก้ โชตา สเตฟาน ไบสติดและแอนดูโรเบิร์ตสันยังบาดเจ็บหมดสิทธิ์มีส่วนร่วมด้านเอริค เทนฮากกุนซือปีแสดงถูกหมายหัวอาจตกเก้าอี้ถ้าเกิดนัดนี้แพ้แบบเละเทะสภาพทีมไม่ช่วยอะไรเมื่อบรูโน่ แฟร์นันด์จอมทัพกัปตันทีมดันโดนเหลืองข้อหาโวยวายกรรมการระหว่างเกมพ่ายบอร์นมัธคาบ้านจนสะสมครบ 5 ใบได้สิทธิ์พักแข้งมีเท่านั้น2แนวรับคนสำคัญทั้งแฮร์รี่แม็กควายกับลุคชอยังมาเจ็บกำเริบในแมตช์โดนไบเยิร์นมิวนิกเชือดตกรอบแชมเปี้ยนลีกแต่คาดว่ารายหลังน่าหายทัน ข่าวดีมีบ้างเมื่อมาคัส แรชฟอร์ดหายป่วยกลับมาเหลือแค่อองโตนี่มาร์คซิยาวยังไม่สมบูรณ์แต่ก็น่าจะนั่งสำรองอยู่แล้วขณะที่กาซิมิโร่ ลิซโนมาติเนส เมสันเมาส์ ไชเลลมาเลเซีย คริสเตียนเอริกเซน อามัดเดียโลยังคงพักรักษาอาการบาดเจ็บ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล 4-3-3 อลิสซอน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ คอสตาซิมิคาส โดมินิค โซโบสไล วาตารุ เอนโด ไรอัน กราเฟนแบก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ แมนยูไนเต็ด 4-3-3 อองเดโอนาน่า แอรอน วานบิสซากา ราเฟล วาราน จอห์นนี่ อีแวนส์ ลุคชอ สกอต แม็กโทมิเน คอบบี้ ไมนู โซฟิยาน อัมราบัต มาคัต แรดฟอร์ด ลาสมุต ฮอยลุน อเลฮันโด กานาโช ความน่าจะเป็นของเกม ขึ้นชื่อแดงเดือดมักเกิดเรื่องราวไม่คาดฝันอยู่เสมอ หากแต่นาทีนี้คงยากจะพลิกล็อกเมื่อลิเวอร์พูลกำลังมั่นใจขุมกำลังแกร่งกว่าเยอะ แม้เจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานก็ยังดูดีกว่าแมนยูไนเต็ดที่ระส่ำระสายไปหมด ถ้าเม็ดแรกมาเร็วมีสิทธิ์ไหล แต่ยังไงคงยากที่ผลจะออกมาขาดลอยเหลือเชื่อแบบหนที่แล้ว ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะแมนยูไนเต็ด 3-0 แมนยูโดนแน่ โคดี้กัคโปกระหายพาลิเวอร์พูลย้ำแค้น โคดี้กัคโปกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ตั้งความหวังว่าจะได้ลงเล่นเกมแดงเดือดต้อนรับแมนยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม เนื่องจากกระหายสร้างผลงานซ้ำรอยซีซั่นก่อน ซึ่งหงแดงกำชัยไปแบบขาดลอย 7-0 กัคโปถูกคาดหมายว่าจะมีชื่อนั่งเป็นตัวสำรองนัดต้อนรับผีแดง เนื่องจากเขาได้เล่นแบบเต็มเกมในถ้วยยูโรปาลีกแมตช์บุกไปแพ้อูนิยงแซงชิลัว 2-1 เมื่อวันพฤหัสบดี ซึ่งเจอร์เก้น คล็อปป์เลือกส่งดาวรุ่งลงเล่นหลายรายเพื่อเก็บสตาร์ดังเอาไว้ต่อกรกับทีมคู่แค้นร่วมลีก อย่างไรก็ดีกัคโปแสดงความมุ่งมั่นที่สร้างผลงานให้ได้เหมือนเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์ซีซั่นก่อนเมื่อเดือนมีนาคม ซึ่งเขายิงได้2ตุงเช่นกับดาร์วิน นูนเญซและโมซาลาห์ขณะที่อีกประตูส่งท้ายเกมเป็นผลงานของโรเบโต ฟีมิโน มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม เรารู้ว่าเราต้องชนะหลังจากทั้งสองทีมเล่นกันได้ดีในครึ่งแรก กัคโปให้สัมภาษณ์กับ The Independent เมื่อ 16 ธันวาคม ครึ่งหลังเราคุมเกมได้และเรายิงประตูได้มากมาย ผมยิงได้ก่อนจบครึ่งแรกไม่นาน และผมคิดว่าเริ่มครึ่งหลังมาได้ 2 นาที ดาวินก็ยิงได้ จากนั้นผมยิงประตูที่ 3 ของเกมได้ในอีก 2 นาทีต่อมา เป็นเรื่องดีที่เราได้ประตูเร็วในครึ่งหลัง และมันทำให้เราปิดเกมได้ มันน่าทึ่งมาก ในบางช่วงคุณไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์ คุณแค่ต้องการคุมเกม และแสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่ดีที่สุด ผมคิดว่าทุกคนมีเกมที่ยอดเยี่ยมในวันนั้น หวังว่าเราจะทำได้อีกหน ผมอยากจะเห็นเกมที่พิเศษ การแถลงข่าวของคล็อปก่อนเกมลิเวอร์พูลปะทะแมนยูไนเต็ด เจอร์เก้น คล็อปจะขอให้ทีมของเขาโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีเป็นพิเศษให้สมกับโอกาส ที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ หงแดงครองจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกก่อนการพบกับคู่แข่งตลอดกาลของพวกเขาที่แอนฟิลด์ โดยทีมชนะ 3 เกมล่าสุดในลีก ทีมของคล็อปทำผลงานในนัดประวัติศาสตร์ของโปรแกรมนี้ในฤดูกาล 2022-2023 ด้วยชัยชนะถล่มทลาย 7-0 ซึ่งบอสยืนยันว่าฟอร์มปัจจุบันของทีมไม่มีผลเลย ตอนหนึ่งในโปรแกรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอล ชัยชนะ 7-0 เรารู้ในวันนั้นว่าเป็นผลการแข่งขันที่แปลกประหลาดที่น่าจะเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิต เขากล่าวในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมของเขา และถ้ามันจะช่วยให้สำหรับเกมถัดไป มันคือทีมที่แพ้ 0-7 และไม่ใช่ทีมที่ชนะ 7-0 นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณนำทุกอย่างออกมาพิจารณาแล้ว เราก็แค่ต้องเล่นฟุตบอลกับคู่ปรับ คู่แข่งในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลในบ้านที่แอนฟิลด์ นั่นจะทำให้ตัวมันเองเป็นเกมที่พิเศษ และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากเรา เกมที่พิเศษ การเข้าใจสถานการณ์ และทุ่มเททุกอย่างที่คุณมี นั่นคือทุกอย่างที่ผมต้องการ 2 จาก 3 ชัยชนะล่าสุดก่อนรับมือแมนเต็ดทีมของคล็อปแซงกลับมาจากที่เป็นฝ่ายตามหลังในการเก็บ 3 แต้ม พวกเขาทำ2ประตูใน 2 นาทีท้ายเกมที่เอาชนะฟูแล่ม 4-3 ที่แอนฟิลด์ และต้องการประตูชัยในนาทีที่ 91 จากฮาวิเอลเลียตที่คริสตัลพาเลสที่เอาชนะเชฟฟิลด์ 2-0 ความพยายามอย่างหนักในการเก็บชัยชนะคือทีมที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ การคัมแบ็กเหล่านั้นมาจากความตั้งใจ และมุ่งมั่นจะแก้ไขปัญหาคล้ายกับในช่วงต้นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เมื่อถูกถามว่าจุดแข็งสิ่งนี้สร้างความแข็งแกร่งให้กับสภาพจิตใจของทีมโฉมใหม่ของเขาอย่างไร คล็อปตอบว่าใช่แล้วมันมาจากเรื่องนี้ การคัมแบ็กกลับมาเก็บชัยชนะ ผมรู้ว่าในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเรามีทีมฟุตบอลที่ดีจริงๆ เราซื้อเด็กดีๆมา 2-3 คน และจริงๆแล้วเด็กๆที่อยู่ที่นี่ พวกเราทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาเก่งแค่ไหน ซึ่งมันชัดเจนอย่างนั้นตั้งแต่แรก แต่มีอะไรในเรื่องนี้บอกผมทีว่ามีทีมใดในพรีเมียร์ลีกบ้างที่ไม่ดี มันแค่เป็นแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณต่อสู้เพื่อท็อปโฟร์พวกเขายอดเยี่ยมทุกทีม ซึ่งนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเป็น ประสบการณ์เหล่านี้เราพูดมันตอนที่มันเกิดตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วงต้นฤดูกาล เรามี pre-season ที่ดี pre-season ที่ยาวนาน และเราไม่เคยซ้อมแบบ 10-11 และต้องเล่นค่อนข้างมากตลอดช่วง 5 เกมแรก เราทำได้ดีมาก และใช่แล้ว นั่นทำให้กลุ่มเหนียวแน่นกันอย่างชัดเจน แน่นอนว่ามันช่วยกระบวนการนี้มาก ถ้าคุณผ่านมันไปได้ ถ้าคุณผ่านมันไปไม่ได้ มันแทบจะตรงกันข้ามเลย แต่เราผ่านไปได้และมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ตอนนี้มันผ่านมาแล้วสักพัก เรารู้จักกันดีขึ้นมาก มันยังใหม่ แต่เรารู้จักกันดีขึ้นมาก และมันเป็นก้าวสำคัญ พวกเขาจะเป็นทีมที่ใหญ่พอเสมอหรือไม่ ผมยังไม่รู้ เราต้องรอดูเรื่องนี้ แต่จนถึงเวลานี้ผมสามารถเห็นถึงพัฒนาการ และจริงๆแล้วนั่นคือสิ่งที่ผมต้องเข้าใจว่ามันจะจบลงไปตรงจุดไหน แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้ในตอนนี้ เพราะสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ คล็อปตอบคำถามว่าทีมชุดนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงออกมาแล้วหรือยังว่า โอ้ใช่ในช่วงเวลาต่างๆ อะไรคือความสามารถที่แท้จริง คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในช่วงเวลานี้หรือไม่ หรือมันคือสิ่งที่คุณทำได้ใน 3-4 ปีที่ทำงานร่วมกันสำหรับสิ่งที่เราทำในช่วงเวลานี้ เรามองเห็นมันในช่วงเวลานี้ และเรามองเห็นปัญหาเช่นกัน ชัดเจนว่านี่คือตอนที่คุณมีกลุ่มใหม่มารวมกัน และมันเป็นกลุ่มใหม่ นักเตะใหม่ และบทบาทที่แตกต่างสำหรับนักเตะคนอื่นๆ มันเป็นอย่างนั้น มันชัดเจนเสมอที่ว่ามันต้องใช้เวลาในการค้นหาความมั่นคงบางอย่าง นี่คือสิ่งที่เราขาดไปในช่วงเวลานี้ มันคือข้อเท็จจริง แต่ในท้ายที่สุดจนถึงตอนนี้มันได้ผล และเราต้องทำให้แน่ใจว่าเรายังคงพัฒนาต่อไป แม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากที่สุด เราไม่ใช่กลุ่มที่เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ เราไม่เคยมีเดือนธันวาคมร่วมกัน ผมต้องบอกอย่างนั้น และเดือนธันวาคมในฟุตบอลอังกฤษเป็นเดือนที่ยากที่สุดเท่าที่เรามี และนั่นคือจุดที่ตอนนี้เราแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ไกลแค่ไหนกับเรื่องนี้ ผมรู้ว่าเมื่ออยู่ในช่วงต้นเดือนธันวาคม คุณอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูง ผู้คนเริ่มคิดถึงสิ่งแตกต่างออกไป แน่นอนว่าเราไม่ใช่ อย่างน้อยผมก็อยู่ในวงการนี้มานานพอที่จะรู้ว่ามันมีความหมายอะไรกับผม มันดีกว่าอยู่อันดับที่ 18 หรือ 20 แต่มันยังเป็นเพียงตำแหน่งในช่วงเวลานี้ และเราต้องพยายามทำงานหนักที่สุดต่อไป และนั่นคือเรื่องยากมากตอนที่คุณไม่มีเวลาพักฟื้นอย่างแท้จริง แต่ยังไงคุณก็ต้องทำมันอยู่ดี เกมกับแมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งใน 3 เกมสำคัญติดต่อกันในแอนฟิลด์ที่ตามด้วยคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศกับเวสต์แฮมและเกมลีกกับอาร์เซนอลในช่วงเวลาสัปดาห์เดียว ก่อนที่หงส์แดงจะปิดท้ายโปรแกรมพรีเมียร์ลีกในปี 2023 โดยการไปเยือนเบิร์นลีย์ในพรีเมียร์ลีกวันบ็อกซิ่งเดย์ คล็อปป์กล่าวเสริมว่าถ้าเราไม่ต้องเดินทางมันเป็นเรื่องที่ดีกว่า และถ้าคุณมีเกมที่แอนฟิลด์คอยสนับสนุน ชัดเจนว่ามันจะดีกว่า แต่แน่นอนว่าเราต้องการแอนฟิลด์เพราะมันยากจริงๆ และทั้งหมดล้วนเป็นเกมสำคัญ ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเป็นเกมใหญ่ เวสต์แฮมในรอบก่อนรองชนะเลิศเป็นเกมใหญ่บ็อกซิ่งเดย์เป็นเกมใหญ่ ไม่ต้องสงสัยกับเรื่องนี้ มันดีกว่าที่ทั้ง 4 เกมเป็นเกมนอกบ้านอย่างชัดเจน แต่มันยังคงเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ